ทำไมด็อกเตอร์กำหมัดล่ะครับ เพื่อมีคนดื้อยาไง ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่นะคะ วันนี้ผ้าปิดตาอีกข้างนึงเนี่ย มันเก็บเงาความมืดเอาไว้ไงล่ะทุกคน ในนามของรูรุสวีบิทาเนียข้าขอบัญชา เป็น Dark Flame Master อย่าเดอย่าเด ไม่อยากจะพูดออกมาเท่าไหร่แต่นายรู้ความเป็นจริงนี้ได้ยังไงนะฮะองค์หญิงใช้ผนึกราชันป้องกันพลัง spoil เอาไว้แล้วนะครับ ใช่ทุกคนจริงๆผ้าพันแผลที่ปิดที่ตาของเซเลอยู่นะมันมันไม่ได้เป็นผ้าพันแผลธรรมดานะทุกคนผลิตมาจากอะไรรู้ไหมใยใยน้ำลายมังกรแล้วก็ผสมกับใยจากเมือกของแมงมุม ใช่พอมันปิดตาเซเลียที่มีความสามารถอันล้ำเลิศประเสริฐเนี่ยมันก็เลยบอกว่าคอยป้องกันไม่ให้เซเลีย spoil เข้าไว้ อย่าอย่าพากันเบียวดิเนี่ย <laughs> ถ้าหากเปิดตาขึ้นมาแล้วก็โลกนี้อาจจะสูญสลายก็ได้นะครับ รู้ได้ไงอ่ะ นี่อุตส่าห์แบบไม่พูดนะเนี่ย เรามีพลังมากไปอ่ะ เราก็จะแบบตกเป็นเป้าสายตาของคนอื่นๆได้ไง ผมไม่เคยเบียวครับ แต่มีมังกรดำพอหนึกไว้ที่แขนขวา จริง ๆ แล้วที่เซเลียใส่ใส่ถุงมือทุกคน จริงๆแล้วมันเป็นเพราะอะไรจริงๆแล้วเซเลียมีลูกแก้วเอาไว้เรียกมังกรออกมาได้เออมีอยู่ประมาณสี่ลูกมีแบบมังกร ไฟน้ำดินแล้วก็ลม เป็นเรื่องเป็นราวเนาะเออเมื่อกี้แบบพูดจริงจังมากอะ <laughs> อะไรนะดินน้ำลมไฟพอซิอุส ดิน น้ำลมไฟ ปกติองค์หญิงใช้วิธีไหนในการควบคุมพลังเขากลัวโดนถูกทำลาย จริงๆแล้วไม่ยากอะทุกคนสาเหตุที่เซเลแบบว่านั่งทำงานตลอดทั้งวี่ทั้งวันอะจริงๆแล้วเพื่อแบบเก็บงำพลังในกายเอาไว้เออแล้วก็ต้องแบบฝึกวิถีนินจาด้วยนะทุกคน เมื่อวานเซเลียเพิ่งดูเรื่องนี้มา สุขาวดี อเวจีมาใช่แล้วก็แบบ
มันจบแค่สิบสามตอนใช่ไหมแต่ด้วยความที่ว่าจิตวิญญาณของนินจาเราเรายอมไม่ได้ไงเออเรายอมไม่ได้จนต้องไปแบบดำมังงะอ่านเอาไงเออจริงต้องแบบไปตำมาซื้ออ่านเอาอืมแต่อ่านจบแล้วทุกคนก็ดีนะอืมดีนะแบบว่าจะเรียแบบอยู่ไม่ได้ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่แบบค้างคาใจอะไรเงี้ยไม่แบบพลังใต้ใต้ผ้าปิดตาเนี่ยมันจะแบบปะทุขึ้นมา
ก็เบียวนะ เออ เสื้อคลุมที่องค์หญิงใส่เอาไว้เนี่ยควบคุมพลังมืดที่แฝงอยู่ในกายสินะครับ ใช่จริงๆแล้วเสื้อคลุมเนี่ยมันมันมีพลังเยอะนะทุกคนแบบว่าทั้งป้องกันการโจมตีจากภายนอกก็ช่วยได้เออจากภายในก็ช่วยได้เหมือนกัน แล้วก็ข้อแปดอธิบายกฎของ Big Bang เอ้ยจริงๆเสด็จแม่ค่อนข้างแบบว่าเปิดพวกแบบวิทยาศาสตร์ให้ดูค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ปรากฏการณ์ Big Bang นะคะไม่ยากเลยก็ดาวเคราะห์เนี่ยระเบิดขึ้นมาจากความสามารถของเซเลียด้วยแบบเนตรเนตรในตานะคะใช่ แล้วก็แบบพอแบบเบิกเบิกเนตรสีแดงขึ้นมาจริงๆแล้วมันมันไม่ยากเลยทุกคนมันเรียกว่าเนตรวงแหวนเออใช่ แต่ว่ามันเนตรวงแหวนที่แบบว่าไม่เหมือนคนอื่นเขาไงเพราะว่าเก่งเกินไปใช่ ไม่ใช่เนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผานะเออแต่ว่ามันเป็นเนตรวงแหวนมาเจนเทียเมื่อเมื่อเบิกเนตรเนี่ยดาวเคราะห์ตรงนั้นจะแบบว่าระเบิดตั้งตุ้มขึ้นมามันก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์บิ๊กแบงขึ้น ดาวเคราะห์ดวงนั้นก็เลยแบบสามารถระเบิดได้ภายใต้แบบความสามารถของชาวมาเจนเทีย เออ เป็นไง เก่งวะเออ สารภาพเขามาเมื่อกี้ <laughs> ตั้งใจฟัง